아, 예. 어, 방금 머리 감고 나와가지고
ขอโทษด้วยนะครับผมเพิ่งสระผมมา
네. 아, 여러분들 좀 더 즐, 즐겁게 해드리고 저도 즐기고 싶어서
ผมอยากให้ทุกคนหัวเราะไงครับ
네, 약간 미친 척하고 나왔습니다.
ก็เลยทำเหมือนคนบ้าออกมาแบบนี้เลยครับ
잘 볼게요. 농담이고요. 네, 어, 아무튼 오늘 태국에 와서 팬 여러분들한테 어, 정말 많은 감사함 느끼고 갑니다.
ผมจะบอกว่าวันนี้คอนเสิร์ตในประเทศไทยนะครับ อยากขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยครับ
근데 진짜로 백현이가 얘기한 그 태 국 팬 여러분,
คืออย่างที่คุณแบคฮอนพูดเมื่อกี้อะครับ มันจะมีบางอย่างที่
태
เอ็ก โซ แอล Thailand พิเศษมากๆอะครับ
국 진짜 로 이게 진짜 있는데 여러분들은 사실 모르셨을 거예요.
คือทุกคนอาจจะไม่รู้นะครับ
근데 이 함성 소리가 저희는 진짜 그리워서
คือเสียงของทุกคนนะครับพิเศษ
태국에 너 무 오고 싶었거든 요.
มากๆครับ แล้วพวกเราคิดถึงมากๆก็เลยอยากมาครับ
여러분들 할 수 있어요?
ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Make some noise! 오케이. 좋아요.
ดีครับ
네. 어. 사실은 이거보다 조금 더 컸는데.
ที่จริงเมื่อกี้ดังกว่านี้ไม่ใช่เหรอครับ
아, 농담이고요.
พูดเล่นครับ
네. 어, 여러분들 지금 이 함성 소리를 잊지 마시고
잊지 마.
저희가 태국에서 이렇게 무대를 할 때마다 들려주시면 저희가 평생 잊지 못할 무대를 선물해 드리겠습니다.
หวังว่าทุกคนเก็บเสียงกรี๊ดแบบนี้ไว้นะครับ แล้วก็สัญญาว่าจะส่งเสียงกรี๊ดดังๆแบบนี้ทุกครั้งที่พวกเรามานะครับ
우리 엑소엘 타일랜드 폼라쿤 캅. 음. 네, 감사합니다. Thank you.
우 래.
Thank you, thank you. 왜, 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 아니야. 네, 우리
음.
찬열 씨 부터
찬 영, 찬영부터 또
자, 소감을 한마디 부탁드릴게요.
คุณชันยอรู้สึกไงบ้างครับ
어.